Park Jubilee Prestige Hotel
สอบถามได้ นะคะ
ทัวร์เอเชียทัวร์ยุโรปก็มีนะฮะเอเชียก็มีเวียดนามมีไต้หวันมีเกาหลีนะฮะ
รัชดาภิเษกรวมถึงบัตรรับประทานอาหารสุดพิเศษจากโรงแรมชั้นนำและของรางวัลอีกมากมาย พิเศษ
ยุ
ยุโรป
สุดพบกับ
โรปนะคะ
ก็มีสวิสมีอิตาลีมีสแกนดิเนเวียยุโรปตะวันออกนะครับ
แจ็คแฟนฉันพร้อมด้วยปางปารมีและเฟรนทอฝันนักแสดงจากซีรีส์รับรักออกแบบที่จะมาร่วมสร้างสีสันเติมเต็มบรรยากาศแห่งความสุขในงานนี้
พอจะมีรายละเอียดของทัวร์ไหมฮะถ้า
ชวนเพื่อนครอบครัวและคนที่
ผมสนใจทัวร์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมคะมี
คุณรักมาสร้างทริป
โตเกียว
ค่ะ
แห่งความสุขไปด้วย
ครับ
ก็คืออันเนี้ยนะคะ
กัน 30 ตุลาถึง 2 พฤศจิกายนนี้
จะรวมเส้นทางญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
10 โมงถึง 2 ทุ่มที่เมโทรมอลล์สถานีรถไฟฟ้า MRT สวนจตุจักรเดินทางสะดวก
ฮอกไกโดอะค่ะสแกน QR code ได้เลยค่ะแล้วก็โตเกียวโอซาก้าค่ะ
ครับผม
พูดเร็วทันใจด้วย MRT เข้าชมงานฟรีมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเงื่อนไขการร่วม
อันนี้จะเป็นรวมทัวร์นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น add ไลน์นะคะรับส่วนลดไปเลย 500 บาทนะคะ
อันนี้บินกับสายการบินอะไรฮะ
สนุกเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปด้วยกัน
แอร์เอเชียเอ็กแล้วก็เวีย ดเจ็ตค่ะ ตัวนี้เวียดเจ็ต
กับงาน MRT Journey of Happiness เที่ยว
ค่ะ ถ้าราคานี้นะคะราคาเริ่ม
ตอนนี้เวียดเจ็ตมีบินไปถึงนาริตะแล้วก็
สุขใจไปกับ MRT เทศกาลท่องเที่ยวแห่งความสุขที่รวมที่สุดของ
ชิโตเซะแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะลูกค้า
เดียวท่องเที่ยวในฝันไว้ในที่เดียวกว่า 80 บูธจากโรงแรม
นอกจากสายการบินแอร์เอเชียแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังมีสายการบิน
ทั้งไทยและต่างประเทศ สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปโปรโมชั่นสุดคุ้มเฉพาะในงานนี้เท่านั้นพลาดไม่ได้กับ
เวียดเจ็ตแอร์นะฮะที่บินไปจนถึง นาริตะแล้วก็
Golden Hour ดีลเด็ดห้องพักครึ่งราคา
ชิโตเซะนะฮะฮอกไกโด
500 บาทมีทอนพลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษมากมายเมื่อซื้อแพ็กเกจภายในงานลุ้นรางวัลใหญ่ตั๋วเครื่องบินไป
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายการบินเวียดเจ็ตเนี่ยจะต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมินะฮะถ้าแอร์เอเชียก็ขึ้นที่ดอนเมืองนะครับ
สมุยและภูเก็ตจากบางกอกแอร์เวย์
แล้วก็มีหนังสือด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะฮะก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับ
Jubilee Prestige
ธุรกิจนะฮะ
รวมถึงบัตรรับประทานอาหารสุดพิเศษ
ใครที่อยากประสบความสำเร็จก็มาดูได้นะฮะอยากประสบ
พิเศษสุดพบกับแจ็ค
ความสำเร็จด้านธุรกิจด้านหน้าที่การงานต่างๆนะฮะ